ครับมาดูตัวประธานต่อไปนะครับ ตัวประธานหาตัวประธานครับ มีไหมครับมีแน่นอนนะครับไม่มีดำเนินเรื่องไม่ได้นะครับขาดพระเอกของเรื่องนะครับ โสเนี่ยโสเป็นสรรพนามเนี่ยเราต้องโยกตัวนามเข้ามาเป็นประธานนะครับ คือโยกเศรษฐีเข้ามา ในเมื่อโยกเศรษฐีเข้ามาเนี่ยโสตัวเนี้ยจะกลายเป็นอะไรครับจะกลายเป็นบทที่เนื่องด้วยตัวประธานเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องแปลประธานก่อนแล้วก็ค่อยแปลบทที่เนื่องด้วยประธานทีหลังนะครับ เศรษฐีอันว่าเศรษฐีโสนั้นนะครับ พอเราแปลจบแล้วเนี่ยเรามาดูอันดับ6ต่อกิริยาในระหว่างมีไหมครับ มีนะครับมีก็คือคันตวานั่นเอง คันตวานั่นเองคือเป็นกิริยาในระหว่างของตัวประธานนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องแปลคันตวาก่อน ทีนี้พอกิริยาในระหว่างมีไหม พอมีนะครับเราก็ต้องดูตัวต่อไปว่า บทที่เนื่องด้วยกิริยาในระหว่างมีไหม ดูครับมีไหมครับ มีนะครับก็คือณหาณติถังเนี่ยเป็นบทที่เนื่องด้วยกิริยาในระหว่างของคันตวานะครับเพราะฉะนั้นต้องแปลณหาณติถัง หลังคันตวาก็คือ ไปแล้วสู่ท่าเป็นที่อาบก็คือไปท่าอาบน้ำนะครับ ที่ดูตัวต่อไปกิริยาในระหว่าง จะไปหากิริยาคงภาคเลยไหมยังนะครับยังไม่จบนะครับไปท่าอาบน้ำแล้วยังไม่จบแค่นี้ นะครับไปท่าอาบน้ำแล้วเศรษฐีทำอะไรต่อครับก็คืออาบน้ำนั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องแปลกิริยาในระหว่างมีเท่าไหร่นะครับต้องแปลให้จบก่อนนะครับต้องแปลไปเรื่อยๆนะครับตามลำดับตามลำดับตามลำดับนะครับถ้ากิริยาในระหว่างมีบทที่เนื่องด้วยกิริยาในระหว่างนะครับจำพวกนี้นะครับเป็นตัวอย่างที่แปลหลังคันตวานะครับเราก็ต้องแปลให้เขานะครับถึงจะค่อยไปหา กิริยาในระหว่างตัวต่อไปนะครับ ทีนี้พอไปเสร็จแล้วเนี่ยณหตวานะครับเป็นกิริยาในระหว่างตัวต่อไป อาบแล้ว ตัวต่อไปก็คืออาคฉันโตนะครับมาอยู่มาอยู่ บางท่านสงสัยว่า ทำไมอาคฉันโตไม่กลายเป็นอาคันตวานะครับ ทำไมไม่กลายเป็น อา คันตวาล่ะ ทำไมไม่กลายเป็นอาคันตวาเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่าเศรษฐีเนี่ยไปท่าอาบน้ำแล้วอาบน้ำเสร็จแล้วเนี่ย มาอยู่หมายความว่ากำลังเดินกลับนะครับกำลังเดินกลับบ้านเนี่ย ในระหว่างทางนะครับในระหว่างทางก็คือ ระหว่างทาง ก็เห็นต้นไม้นะครับพร้อมๆกับเวลาที่เดินกลับนะครับเพราะถ้าเราเขียนว่าอาคันตวาเนี่ยมาแล้วนะก็คือกลับบ้านแล้วเนี่ยจะมาเห็นได้ไงครับในเมื่อถึงบ้านแล้วกลับแล้วเนี่ยกลับแล้วแล้วก็เห็นมันก็ไม่ใช่เพราะฉะนั้นก็คือที่ท่านแต่งเป็นอันตปัจจัยเป็นปัจจุบันกาลเนี่ยเพื่อต้องการสื่อว่า ในระหว่างที่เดินกลับเนี่ยก็ได้เห็นต้นไม้นะครับคือเห็นพร้อมกับเวลาที่เดินกลับเลยต้องแต่งเป็นปัจจุบันกาลนะครับพอตั้งแต่เป็นตวาอดีตกาลเนี่ยจะหมายความว่ากลับแล้วแล้วค่อยเห็นอย่างเงี้ยครับเหมือนกับกลับแล้วแล้วก็มองเห็นมันก็ไม่ใช่ใช่ไหมครับ ดังนี้เป็นต้นนะครับ อาคัจฉันโตมาอยู่นะครับเป็นกริยาในระหว่างนะครับ แล้วก็มองดูตัวต่อไปว่ามีอีกไหมกริยาในระหว่างปึ๊บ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 ทิศวานะครับทิศวาเป็นกริยาในระหว่างตัวต่อไป เพราะฉะนั้นเราแปลอาคัจฉันโตเสร็จเราก็ต้องมาแปลทิศวาต่อ นะครับทีนี้ ก่อนที่จะไปมองดูตัวกริยาในระหว่างตัวต่อไปเนี่ยเราต้องดูว่า ตัวทิศวาเนี่ยมีบทที่เนื่องด้วยกริยาของเขาไหม มีไหมครับ มีนะครับก็คืออันตรามัคเคสัมปันนสาขังเอกังวนปติงเนี่ยครับทั้ง4ศัพท์เนี่ยครับทั้ง4คำเนี่ยล้วนแต่เป็นบทที่เนื่องด้วยกิริยา ในระหว่างของทิศวาทั้งนั้นเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราแปลทิศวาเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ต้องแปลอันนี้ครับขึ้นมาเรื่อยๆนะครับแปลนี้ให้จบก่อน นะครับเนี่ยพยายามไล่ดูไปทีละอย่างนะครับไล่ดูไปตามหลักการแปลนะครับพอแปลทิศวาเสร็จนะครับพอแปลปุ๊บมาแปลนี้จบปุ๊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 บพอแปลจบแล้วเนี่ย เราก็ต้องหาตัวกิริยาในระหว่างตัวต่อไปว่ามีไหมมีไหมครับ ตรงนี้นะครับตรงนี้ อันนี้เป็นเลขในนะครับเครื่องหมายฟันหนูนะครับอันนี้เป็นเลขใน ในประโยคนี้เนี่ยครับถ้า ก่อนที่จะแปลเข้าเลขในก็คือประโยคความคิดนะครับหรือประโยคพูดประโยคสนทนาเนี่ยมีอิติกำกับอยู่นะครับ เราต้องหาตัวเปิดเข้าไปก่อนตัวเปิดเนี่ยจะมี สองอย่างนะครับตัวเปิดที่เป็นที่มาจากกิริยากับตัวเปิดที่เป็นนามนาม นะครับเปิดเข้าไป ในที่นี้เนี่ยเศรษฐีอยู่คนเดียวไหมครับเศรษฐีอยู่คนเดียวนะครับไปคนเดียวด้วยไปท่าอาบน้ำคนเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ย เขาต้องคิดนะครับคิดคงไม่พูดคนเดียวนะครับคงไม่พูดอยู่คนเดียวเขาไม่มีเพื่อนไปนะครับถ้าพูดอยู่คนเดียวก็จะแปลกๆแล้ว นะครับเศรษฐีเนี่ยคิดนะครับเราต้องโยกจินเตตวาเข้ามานะครับ โยกจินเตตวาเข้ามานะครับเห็นไหมครับนี่นะครับ โยกจินเตตวาเข้ามาตรงนี้ นะครับคิดนะครับคิดแล้วว่านะครับต้นไม้ต้นนี้เนี่ยน่าจะมีเทวดาผู้มีศักย์ใหญ่สิงสถิตอยู่นะพอคิดได้ดังนั้นเนี่ย นะครับก็เลย สั่งให้คนแถวๆนั้นนะครับที่มีอยู่นะครับหรือบริวารเนี่ยนะครับ สั่งให้ทำความสะอาดใช่ไหมครับทีนี้พอคิดเสร็จนะจินเตตวาเนี่ยนับเป็นกิริยาในระหว่างนะครับ พอเราโยกเข้ามาก็นับเป็นกิริยาในระหว่างทันทีทีนี้ ไอ้จำพวกอยังมเหสักขายะเทวตายะปริคหิโตภวิสติติเนี่ย ทั้งหมดนะครับทั้งหมดทั้งแถวนะครับล้วนนะครับล้วนแต่เป็นบทที่เนื่องด้วยกิริยาในระหว่างก็คือบทที่แปลหลังกิริยาในระหว่างทั้งสิ้นนะครับเพราะฉะนั้นแปลจินเตตวาเสร็จแล้วเนี่ยเราต้องแปลบรรทัดนี้ต่อเลยนะครับจะข้ามไปแปลตัวอื่นไม่ได้นะครับ ที่พอแปลจบเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ต้องหากิริยาในระหว่างตัวต่อไปมีไหม มีนะครับก็คือโสธาเปตวานั่นเอง ทีนี้ตัสสะเหถาภาคังเนี่ยก็คือ บทที่เนื่องด้วยกิริยาในระหว่างของโสธาเปตวานะครับ อันนี้เห็นไหมครับ พอมองออกแล้วใช่ไหมครับว่าอันไหนคือบทที่เนื่องด้วยกิริยาในระหว่าง อันไหนคือกิริยาในระหว่างนะครับ อันนี้คือกิริยาในระหว่าง อันนี้คือบทที่เนื่องด้วยกิริยาในระหว่างของโสธาเปตวานะครับ เพราะว่าแปลหลังโสธาเปตวา2นะครับสองคำนี้เข้ากับสัมพันธ์เข้ากับโสธาเปตวานี่เป็นต้นนะครับ ทีนี้นะครับพอมองดูแล้วเนี่ยเราก็ต้องดูตัวต่อไปก็คือการาเปตวา นะครับปาการะปริเขปังเนี่ยก็เป็นบทที่เนื่องด้วยกิริยาในระหว่างของการาเปตวา วาลุกังก็เป็นบทที่เนื่องด้วยกิริยาในระหว่างของโอกิราเปตวานะครับ ทัชชปตากังเนี่ยก็เป็นบทที่เนื่องด้วยกิริยาในระหว่างของอุสาเปตวานะครับ วนปติงรุกขังเนี่ยก็เป็นบทที่เนื่องด้วยกิริยาในระหว่างของอลังกริตวานะครับ แล้วก็ทั้งโสธาเปตวา ทั้งการาเปตวา ทั้งโอกิราเปตวา อุสาเปตวา แล้วก็อลังกริตวานะครับล้วนแล้วแต่เรียกว่ากิริยาในระหว่างทั้งสิ้นนะครับ เพราะเป็นกิริยาการกระทำของตัวประธานนะครับ ที่กำลังทำในประโยคนั้นๆยังไม่จบนะครับในเรื่องกำลังดำเนินไปอยู่นะครับ ทีนี้พอเสร็จแล้วเนี่ยเราอาจเจอเลขในอีกแล้ว พอเจอเลขในเนี่ยเราห้ามเอาไปแปลทันทีนะครับ ห้ามเลยนะครับ ห้ามแปลเลขในทันที เมื่อเจอเลขในเนี่ยเราต้องหามามองที่อิตินะครับ ว่าอิติตรงเลขในเนี่ยอยู่ตรงไหน เสร็จแล้วเราต้องหาตัวเปิดเข้าไปนะครับ ว่ามีอะไรเป็นตัวเปิดเข้าไปหาเลขในไหม นะครับ นี่ครับปัทนังนะครับ เป็นนามนามเป็นตัวเปิดเข้าไปนะครับ ก็คือกระทำความปรารถนาว่านะครับ ทีนี้พออลังกริตวาเสร็จเราต้องหาตัวเปิดเข้าไปใช่ไหมครับ เราก็มาย้อนมาดูปึ๊บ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  มาเจอกตวา ปัทนังแปลไม่ได้แน่นอนเพราะปัทนังเป็นนามนะครับ เป็นกรรมด้วยนะครับ กตวาเนี่ยเป็นกิริยา ปัทนังเนี่ยเข้ากับกตวานะครับ กตวาเป็นกิริยาในระหว่างนะครับ เราต้องแปลกตวาหลังอลังกริตวา ข้ามเลขในมาก่อนนะครับ ต้องหาตัวเปิดเข้าไปก่อน กตวาเนี่ย แปลเสร็จแล้วก็กระทำความปรารถนาว่านะครับ ตั้งแต่ปุตตังวาเทตรังวาลพิตวาตุมหากัง มหาสการังกริสามีติปัทนังเนี่ยครับล้วนแล้วแต่เป็นบทที่เนื่องด้วยกิริยาในระหว่างของกตวาทั้งสิ้นนะครับ นี่แหละครับ อันนี้คือกิริยาในระหว่าง อันนี้คือบทที่เนื่องด้วยกิริยาในระหว่าง หมายความว่าบทที่แปลหลัง กิริยาในระหว่างคือกตวานั่นเองนะครับ อันนี้คือนะวิธีสังเกตนะครับ ก็พอคิดว่าพอจะเข้าใจกันแล้วนะครับ ทีนี้มาดูกิริยาคุมภาค ทีนี้พอดูแปลกิริยาในระหว่างเสร็จแล้วเราก็ต้องหาต่อไปนะครับว่ามีกิริยาในระหว่างอีกไหม มาดูครับ ไม่มีนะครับ ไม่มี ปากามิมาสิ้นสุดตรงนี้นะครับ ประกอบด้วยเป็นกิริยาอาขยาตนะครับ เมื่อไม่มีเนี่ยเราก็ต้องหาเลยว่า นะครับกิริยาคุมภาคมีนะครับ เราก็ต้องแปลกิริยาคุมภาคต่อปุ๊บพอแปลกิริยาคุมภาคเสร็จเนี่ยเราก็ต้องดูว่าบทที่เนื่องด้วยกิริยาคุมภาคเนี่ยมีไหมมีไหมครับ ไม่มีแล้วนะครับไม่มีแล้วสิ้นสุดแค่ตรงนี้ครับก็คือจบนะครับจบที่ปากกามิคือจบที่กิริยาคุมภาคไม่มีบทที่เนื่องด้วยกิริยาคุมภาคนะครับจบแค่นี้เอง นะครับ เนี่ยนะครับคือวิธีการดูว่าอย่างไหนเป็นอาลปนะอย่างไหนเป็นนิบาตต้นข้อความอย่างไหนเป็นกาลสัตมีอย่างไหนเป็นตัวประธานอย่างไหนเป็นบทที่เนื่องด้วยตัวประธานนะครับวิธีการดูก็ตามหลักการแปล9อย่างนี้เลยนะครับที่ได้อธิบายมานะครับ ค่อยๆดูนะครับวิธีการดูเนี่ยค่อยๆดูไปทีละประโยคนะครับดูที่ตัวจุดๆนะครับดูที่ตัวจุดเป็นใหญ่ดูที่ประโยคเป็นใหญ่ค่อยๆกำหนด ค่อยๆกำหนดดูไปทีละประโยคนะครับขออภัยนะครับพูดไม่ค่อยชัด แล้วก็ค่อยๆดูนะครับว่าอย่างไหนเป็นอย่างไหนนะครับที่ผมอธิบายไปนะครับ แล้วก็ค่อยๆฝึกไปเรื่อยๆนะครับฝึกไปเรื่อยๆฝึกไปเรื่อยๆเมื่อเกิดความชำนาญแล้วเนี่ยเราก็ปิดอันนี้ได้เลย ปิดไปเลยนะครับปิดไปเลยเพราะว่าเราชำนาญแล้วเราก็สามารถรู้ได้เลยว่าต้องแปลอันไหนก่อนอันไหนคืออะไรอันไหนคืออะไรต้องแปลไหนก่อนเป็นต้น นะครับเมื่อเกิดความชำนาญแล้วเนี่ยมันก็จะแปลไปได้เลยโดยที่ไม่ต้องมาดูหลักการอีกนะครับในส่วนเบื้องต้นแรกเนี่ยต้องดูหลักการแปลก่อนนะครับ ครับก็ผมได้ อธิบายมา พอสมควรนะครับ ทีนี้ ที่ผมได้เกริ่นไว้ตอนสุดท้ายเนี่ยบอกว่าท้ายคลิปเนี่ยจะมาบอก กล่าวเรื่องตรงพระคาถานะครับว่าคือยังไง นะครับ ตรง นี้นะครับ มโนปุพังขมาธรรมาเนี่ย ธรรมาเนี่ยเป็นตัวประธานนะครับ มโนปุพังขมามโนเศรษฐามโนมยาเนี่ยเป็นบทที่เนื่องด้วยตัวประธาน นะครับ ก็คือประโยคนี้แปลเป็นลิงคถะนะครับ ทีนี้ J เนี่ย นิบาตต้นข้อความก็คือมีใช่ไหมครับเราต้องแปลก่อนนะครับเห็นไหมครับ J คือนิบาตต้นข้อความ นะครับ J คือนิบาตต้นข้อความนะครับ เราก็ต้องแปลต่อเมื่อว่าไม่มีอาลปนะครับก็ต้องแปลข้ามมาอันดับ2เลยนะครับ J เป็นนิบาตต้นข้อความก็เลยต้องแปล J หากว่านะครับ กาลสัตมีมีไหมไม่มีก็ข้ามไปหาตัวประธานนะประธานมีไหม ประธานในนี้ ที่ตัวหนังสือเนี่ยไม่มีนะครับเราต้องโยกขึ้นมาเองนะครับ ในที่นี้โยกปุคโลขึ้นมานะครับเมื่อไม่มีตัวประธานนะครับเราต้องโยกขึ้นมานะครับไม่ใช่ว่าไม่มีก็ไม่มีเลยนะครับต้องโยกขึ้นมา โยกปุคโลขึ้นมานะครับบทที่เนื่องด้วยตัวประธานมีไหมไม่มีนะครับปุคโลตัวเดียวนะครับคำเดียว กิริยาในระหว่างก็ไม่มีเมื่อไม่มีอันดับ7ก็ไม่ต้องพูดถึงนะครับเราก็ดูอันดับ8เลย อันดับ8เนี่ยคือกิริยาคุมภาคนะครับ9ก็คือบทที่เนื่องด้วยกิริยาคุมภาคนะครับ ในที่นี้เนี่ยเราแปลได้2อย่างนะครับ คือหากว่าอันว่าบุคคลมีใจ นะครับอันอันโทษประทุษร้ายแล้วกล่าวอยู่หรือว่ากระทำอยู่ไซ นะครับ อีกแปลอย่างหนึ่งก็คือ หากว่าอนุบุคคลกล่าวอยู่หรือว่ากระทำอยู่ด้วยทั้งใจ อันอันโทษประทุษร้ายแล้วไซนะครับ คำแปลว่าตติยวิภัตตินะครับที่แปลว่ามีกับแปลว่าด้วยทั้งเนี่ยในทางสัมพันธ์เนี่ยเราเรียกชื่อว่าอิฏฐัมภูตนะครับอิฏฐัมภูตะ ก็คือแปลหลังนามนามนะครับจะแปลว่ามีถ้าแปลหลังกริยาเนี่ยแปลว่าด้วยทั้งทำหน้าที่คล้ายๆกับ วิเศษณะนะครับที่แปลว่ามีเนี่ยนะครับอันนี้ก็ต้องสังเกตให้ดีนะครับ ในที่นี้เราจะแปลว่ามนสาแปลหลังตัวนามนามแปลว่ามีนะครับมีใจนะครับอันโทษประทุษร้ายแล้วนะครับกล่าวอยู่หรือว่ากระทำอยู่ไซ นะในที่นี้ภาสติวากับกโรติวานะเป็นกริยาคุมภาคนะครับ ทีนี้บทที่เนื่องด้วยกริยาคุมภาคมีไหม ถ้าแปลมนสาปทุเถนะทีหลังเนี่ยตัวนี้ก็จะกลายเป็นบทที่เนื่องด้วยกริยาคุมภาคนะครับแต่ถ้าแปลก่อนเนี่ย ตัวนี้ก็จะกลายเป็นบทที่เนื่องด้วยตัวประธาน นะครับ เป็นต้นนะครับ ทีนี้ต่อไปเนี่ยพอจบประโยคนี้อันนี้คือจบหนึ่งประโยคนะครับจบหนึ่งประโยคแล้วก็จบอันนี้ก็มาจบนะครับ ที่ต่อไปเนี่ยตัวนี้ประธานนะครับอารัมมณะมีไหม ไม่มีนิบาตต้นข้อความมีไหม ก็ไม่มี กาลสัตตมีมีไหม ก็ไม่มีอีกนะครับเราก็ข้ามมานี่เลยประธานประธานมีไหมประธานมีแน่นอนก็คือทุกขังนะครับ ทุกข ทุกขมนเวตินะครับทุกขมนเวติ ทุกขมนเวตินะครับ มาจากนะครับมาจาก นะครับมาจาก ทุกขังนะครับ มาจาก ทุกขังบวกกับ อะนเว ตินะครับ ทีนี้ตามหลักการสนธินะครับนิคหิตอยู่หน้าสระอยู่หลังให้แปลนิคหิตเป็นมะ นะครับ แปลนิคหิตมาเป็นมะ นะครับแทนสระไปเลย ปึ๊บนะครับก็เลยกลายเป็นมีรูปเป็นอย่างนี้นะครับมีรูปเป็นอย่างนี้ ทีนี้จะมาดูตรงนี้กันนะครับ อนเวติเนี่ยมาจากอะไร อนเวติมาจาก อนุบทหน้าอุปสรรคนะครับ บวกกับอิธาตุในความไปในความถึง นะครับบวกกับอปัจจัยในกตุวาจกนะครับแล้วก็บวกกับ ติวัตมานาวิภัตตินะครับ ทีนี้ตามหลักการสนธิอีกแล้วนะครับ เมื่ออูอยู่หน้าสระอยู่หลังเนี่ยให้อาเทศอุเป็นวะได้นะครับ อาเทศอุตัวนี้มาเป็นวะนะครับ ในเมื่ออาเทศไปแล้วเนี่ยนะนะครับ ไม่มีสระอาศัยอยู่นะครับ ต้องเขียนเป็นอย่างนี้ มีจุดเสมอนะครับ มีจุดก็เลยกลายเป็นอนะครับอนะทีนี้ เรา วิการอีเป็น a นะครับ อีกลายเป็น a เป็น a ก็จะกลายเป็นอย่างนี้ เราก็จะมีอนะ วะใช่ไหมครับ เพราะว่าอาเทศอุเป็นวะแล้ว วิการอีเป็น a นะครับ ก็เป็น a นะครับ ด้วยอำนาจอปัจจัยนะครับอปัจจัยมีอำนาจพืช e เป็น a a เป็นอายะนะครับ ขอนอกเรื่องแป๊บหนึ่งนะครับ อปัจจัยเนี่ย นะครับ อปัจจัยมีอำนาจนะครับ นะพฤษ อีเป็น a นะครับ a เป็นอายะนะครับ a เป็นอายะ ส่วนณปัจจัยนะครับณปัจจัยนอนเนนเนี่ย เมื่อลงแล้วเนี่ยถ้า สระข้างหน้าเป็นรัสสะนะครับ เราต้องทีฆะเราต้องทำทีฆะให้มีเสียงยาวนะครับ แต่ถ้าข้างหน้าเนี่ยเป็นทีฆะอยู่แล้ว หรือว่ามีพยัญชนะสังโยคซ้อนอยู่เนี่ยก็ไม่ต้องไปทำอะไรเขา นะครับ เริ่มหน้าณปัจจัยเนี่ยจะพืชมีอำนาจนะครับพืชอิเป็น a a เป็น อายะนี่ครับจะต่างกันนะครับจะต่างกัน นะครับอปัจจัยมีอำนาจพืชอิเป็น a a เป็นอายะณปัจจัยมีอำนาจพืชอิเป็น a a เป็นอายะนะครับจะต่างกัน เดี๋ยวทีนี้มาด้วยอำนาจอปัจจัยพืชอิเป็น a นะครับเลยกลายเป็น a ทีนี้ก็ บวกติเข้ามาเลยนะครับบวกติเข้ามา ทีนี้นะครับ ท่าน เอาวะไปไว้หน้านะครับเอาวะไปไว้หน้านะครับ แล้วก็ ขออภัยนะครับเอา a มาไว้หน้านะครับเอา a มาไว้หน้า เอา a มาไว้หน้าแล้วก็ เอาวะมาไว้หลังนะครับก็เลยกลายเป็นรูปอย่างนี้นะครับกลายเป็นรูปอนเวติอย่างนี้สมมุติว่าถ้าไม่เอาสับหน้าสับหลังกันเนี่ยก็จะมีรูปเป็นอย่างนี้นะครับ อะ นเวติ อย่างนี้ครับนี้เลย อนเวตินะครับอ่านว่า อะนเวติอะนเวตินะครับเพราะว่าอาเทศอุเป็นวะใช่ไหมครับอย่างนี้เลย วิการอีเป็นเอด้วยอำนาจอาปัจจัยนะครับมีรูปเป็นอย่างนี้แต่ทีนี้เนี่ย ท่านเอา a นะครับเอา a ไปไว้หน้านะครับไปไว้หน้า เลยมีรูปเป็นอย่างนี้นะครับอะนเวตินะครับนี่ก็คือการทำตัวของอนเวติแปลว่าไปตามนะครับย่อมไปตาม นะครับ นังนะครับนังตัวนี้โยกปุคคลังเข้ามานะครับซึ่งบุคคลนั้นตะโตนะครับ ตะโตตัวนี้เนี่ยตะโต โยกอันนี้เข้ามานะครับ ตะโต โยก ติ วิ ทะ ทุต นะครับ จะ ริ ตะโตนะครับ ตาโตโยก ติวิทะทุจริตโตเข้ามาแปลว่าเพราะทุจริตอันมีอย่างสามนะครับหรือว่า จริตะนะครับ เป็นนามนามถ้าไปออกศัพท์ก็แปลว่าเพราะความประพฤติชั่วอันมีอย่างสามนะครับเพราะความประพฤติชั่วอันมีอย่างสามนะครับ คืออะไรบ้างครับความประพฤติชั่วมีอย่างสาม ก็คือ กายทุจริตวจีทุจริตมโนทุจริตนั่นเองครับเนี่ยครับทุจริต3ก็คือกายทุจริตวจีทุจริตมโนทุจริตนั่นเองนะครับ ทีนี้มาดูตรงอุปมาอุปมานี้น่าสนใจนะครับ จากกังวะวะหะโตปะทังท่านแปลว่าเพียงดัง อันว่าล้ออันไปตามอยู่ซึ่งรอยเท้าแห่งโคตัวเนื่องด้วยกำลังตัวนำไปอยู่ซึ่งแอกนะครับผมจะขออนุญาตเขียนให้เต็มประโยคนะครับ พลิกมาหน้านี้บ้าง นะครับ ประโยคนี้นะครับ จาก กัง วะนะครับ วะ หะ โต ปะทัง ครับที่เราต้องโยกให้มาเต็มเนี่ยก็คือ ผมจะขออนุญาตเรียงใหม่นะครับเรียงใหม่เพื่อโยกเพื่อให้เห็นชัดนะครับเวลาแปลก็คือ จากกังนะครับ จากกัง ที่ตัวที่โยกมาผมจะวงเล็บไว้นะครับปึ๊บโอเค ทุรัง นะครับ วะ หะโต ภะ ลิ วัต ทัต สะนะครับ ปะ ทัง ครับ แล้วก็ อะนะครับอะนเวน ตัง นะครับ ปึ๊บนะครับ อนเวนตังเสร็จแล้วก็ขอไปนะครับอนเวนตังเสร็จเนี่ย มีอีวะนะครับอีวะปึ๊บ ผมจะขีดเส้นนะครับ ตัวที่มีในพระคาถานะครับจักกังนะครับ วะหะโตปะทังนะครับ แล้วก็ วะตัวนี้นะครับ ในพระคาถาเนี่ยมีแค่4นะครับก็คือ1 2 3แล้วก็4อีวะเนี่ยหายไปเพราะว่าอีวะตัวเนี้ยมาสนธิกับจักกัง จักกัง นะครับ จักกังบวกอีวะนะครับ เป็นโลปะสระสนธินะครับนึกหิตอยู่หน้าสระอยู่หลัง เอาไม่ใช่นะครับ สระทั้งสองนะครับ มีรูปไม่เสมอกัน ลบสระหลังนะครับ ก็คือข้างหน้านะครับ นิคหิตเป็นพยัญชนะนะครับ ข้างหน้าเป็นนิคหิต ข้างหลังเป็นสระเนี่ย ก็ลบสระเสียนะครับ เป็นโลปะสระสนธิ เลยมีรูปเป็นจักกังวะนะครับ จักกังวะ ก็คือมีให้เห็นแค่นี้ครับ จักกังวะ มาจากจักกังบวกอิวะนะครับ ทีนี้เนี่ย ตัวกิริยาอนเวนตังเนี่ยถามว่าเอามาจากไหน นี่นะครับ เอามาจากอนเวตินะครับ ก็คือประโยคใหญ่เนี่ย ประโยคใหญ่กิริยาคุมภาคเป็นธาตุอะไรนะครับ เราต้องประกอบกิริยาในประโยคอุปมาเนี่ย พวกอิวะ พวกวิยะศัพท์นะครับ ให้มีธาตุเป็นอันเดียวกัน เป็นตัวเดียวกันนะครับ แล้วลงปัจจัยโดยลงอันตะนะครับ หรือว่าลงมานะปัจจัยแทน ในที่นี้ลงอันตะปัจจัยนะครับ ให้มีธาตุตัวเดียวกันกับตัวประโยคข้างนอกนะครับ ที่ไม่ใช่อุปมา ก็จะแปลว่า เพียงดัง อันว่าล้อ อันไปตามอยู่ ซึ่งรอยเท้า แห่งโคตัวเนื่องด้วยกำลัง ตัวนำไปอยู่ ซึ่งแอกนะครับ นี่เองนะครับ ที่เราต้องโยกเข้ามาให้เห็นนะครับ ตัวนี้ไม่มีนะครับ เห็นไหมครับ มีแค่ 4 ศัพท์เองนะครับ ที่เราเห็น จักกัง วหาโต ปะทัง แล้วก็วะนะครับ ที่เราต้องโยกเนี่ย คือต้องโยกทุรัง ภริวัฒสะนะครับ อนเวนตังเข้ามานะครับ อันนี้ก็เป็นการอธิบายนะครับ ตัวในพระคาถานะครับ พระคาถา ส่วนนี้ก็ได้อธิบายไปแต่ต้นแล้วนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับ ปุจฉาวิสัชนา ปุจฉาวิสัชนานะครับ ถ้าประโยคข้างหน้าเนี่ยท่านจะขึ้นมาเต็มเสมอนะครับ ประโยคข้างหน้าจะขึ้นมาเต็ม ประโยคหลังเนี่ยขึ้นมาอันที่ไม่ซ้ำกันนะครับ เราต้องโยกประโยคข้างหน้าเนี่ยมาใส่ให้เต็มนะครับ แล้วก็ปรับเปลี่ยนนิดหน่อยนะครับ สังเกตตัวนี้นะครับ ที่ไหน ที่เมืองสาวัตถี ปรารภใคร ปรารภพระจักขุบาลเถระนะครับ ท่านจะเขียนนะครับ ใส่เข้ามาแต่คำที่ไม่ซ้ำ ส่วนคำที่ซ้ำท่านจะละไว้เป็นที่เข้าใจกันนะครับ เพื่อไม่ให้รกหูรกตานะครับ เราต้องโยกมาให้ครบนะครับ แม้ในที่อื่นนะครับ ก็ให้ดูประโยคนี้เป็นแบบนะครับ ก็ต้องโยกมาแบบนี้เช่นกันนะครับ กับผมได้อธิบายมาพอสมควรแก่เวลานะครับ ได้อธิบายเกี่ยวกับหลักการแปลนะครับ ดูตัวอย่างในธรรมบทด้วยว่าอย่างไหนเป็นอย่างไหนนะครับ มาพอสมควรแก่เวลาก็หวังว่าเทปนี้จะเป็นประโยชน์แก่ท่านผู้ฟังไม่มากก็น้อยนะครับผิดพลาดประการใดนะครับ พูดเร็วไปบ้างตะกุกตะกักไปบ้าง ผิดพลาดไปบ้าง อธิบายผิดไปบ้างนิดหน่อย ก็ขออภัยท่านผู้ชมผู้รับฟังมาณที่นี้ด้วยนะครับ จากท่านผู้ฟังนี้ เทปต่อๆไปหรือมีเรื่องอะไรสงสัยนะครับ ก็คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอได้นะครับ ผมก็จะมาพิจารณาแล้วก็จะมาทำคลิปแบบนี้นะครับ อธิบายไปเป็นข้อๆไปนะครับ ขอขอบคุณมาณที่นี้ครับ สวัสดีครับ